อี พี ก่อนอันนั้น อี พี หนึ่ง ดอ อี พี สอง กับการที่จะไป ไปนั่นอ้อดอ อี พี สามแล้ว นี่ด่านซีพอไม่อัดวิดีโอก็ ก็ไม่ตายพออัดวิดีโอก็ตาย เก็บเงินได้แปดร้อยสิบห้า เอาเรือหนึ่งชีวิตแล้วซื้อมาเนี่ยร้อยยี่สิบ Robux ไม่คุ้มเลย ก็คุ้มอยู่นะห้าชีวิต แต่ว่าถ้าใช้หมดมันจะหมดไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเติมใหม่ หน้าจอบั๊กนะครับมันชอบบั๊ก หน้าจอเสียนะ เก็บตังค์ได้แปดร้อยแปดสิบห้าแล้ว แต่ของผมร่วงอะเทียนผมอะ เดี๋ยวก็ได้ไปเช็คมาใหม่ เทียนผมอะ โอ้ย ด่านซีกมันแย่ ไร้ประโยชน์จริงๆในเกมนี้เกมกาก ผมถึงด่านนี้แล้วยังจำได้เลย ผมมีวิธีที่ไม่ให้ตายและจะไม่เข้าตู้ตลอดชีวิต ในคอมทุกคนอาจจะเล่นง่ายผมเล่นไม่เป็นอาจจะ มาแล้ว ข้างล่างมีหนังสือแค่เล่มเดียวเองส่วนข้างบนเหรอเพียบเลย ผมเพิ่งเห็นผมเก็บเงินเยอะ ได้เยอะที่สุดในโดแล้วเนี่ยผมผมเพิ่งเคยนะเก็บได้พันสามผมดูก่อนว่ามันก็ วงกลม วงกลมผมยังหาไม่ได้โอเค ผมไม่เคยเก็บเงิน เงินเยอะผมไม่เคยเก็บเงิน ถึงหลักพันในเกมดอขนาดนี้เนี่ยผมเก็บเงินได้เป็นแบบ อะไรเนี่ยเป็นพันเลยอะ ไม่เคยนะ ผมเจอวงกลมแล้ว ผมก็มาปลดล็อกรหัสเลย ก็คือวงกลมเท่ากับเก้าเก้าเก้าห้า เก้าห้าสอง เก้าเก้าห้าสองเจ็ด เก้าห้าสองเจ็ด อ๋อผมขาดอันนี้ เฮ้ย ทุกคนมา เก้าห้าสองเจ็ดหกเก้า ห้า สอง ไม่ตกเลย ห้าสองเจ็ด หก อ่าได้แล้ว ง่ายๆ เก้าห้าสองเจ็ดหก เย้ อ้าวผมได้ achievement ด้วยเพราะผมมาถึง ปี มาผมจะซื้อนี่หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าเงินผมลดจากหลักพันเหลือแค่ ยังผมไม่รู้ งั้นผมเอาไม้กางเขน ผมเคยจับไม้กางเขนแล้วผมผมเหลือห้าร้อย แต่ผมไม่มี pick lock กับผมอยากได้ pick lock เออ ผมไม่มี pick lock ช่างเลยเอาแค่ไม้กางเขนอ๋อ ต้องกดทำยังไง ก๊อปปี้แล้วบ๊อบ เออ ไม่มีอะไร เงินผมจากเป็นพันนะเป็นร้อยเลย แต่ผมได้ไม้กางเขนแล้ววิธีใช้มันใช้ยังไง ผมใช้ไม่เป็น แต่ผมได้กุญแจกระโหลกด้วย มา มา จะไปที่ แต่ผมต้องการไอ้เนี่ยมันคืออะไรนะ โอ้ยเนี่ยผมต้องการ ผมต้องการ pick lock อ่ะท่านผู้ชม ผมเจอกุญแจแล้วครับนี่นี่นี่ มา คน ผมต้องการล็อก ผมไม่มี pick lock ด้วยโหเสียดาย ผมต้องการ pick lock ผมไม่มี pick lock อะ เสียดายนะ ผมต้องการ pick lock ห้องนี้มี pick lock ไหม เอ้ยเอา อะไรเนี่ย อืมไม่มี ผมผมคือไม้กางเขนนะ มีอะไรไหม อ่ะผมถือไม้กางเขนรอ ไม้กางเขนมันใช้ยังไง ผมมีไม้กางเขนแต่ผมยังไม่ใช้ผมไม่ชัวร์มันใช้ยังไงแต่ที่ชัวร์คือ ผมจะเอา pick lock ผมอยากได้ pick lock ผมต้องการ pick lock จะเปิดหา pick lock ผมซื้อไม่ได้ส่งนะมันไม่มีให้ซื้อ pick lock ผมอยากได้ pick lock ไอเช็คก็จะหมดแล้วเนี่ย เย้ โอ้ย เย้ ตายไปซัก น่ารำคาญฆ่าทิ้ง เออดีที่ซื้อไฟแช็กมา ไม่พูดผิด ดีที่ซื้อ ซื้อเนี่ยมา ดี โอ้มืดเลย แต่ดีนะสครีชรำคาญดี ทำไมยังเห็นจับยัดปากตาย มืด หกสิบสี่ ห้องหกสิบ หกสิบสาม สอง ผมไปไม่ได้แล้วล่ะไอ้กุญแจเนี่ย ผมต้องการจะไปห้องเองแต่ผมไม่มีพิกล็อกผมมีแต่กุญแจ เลย งั้นวันนี้ เราไปห้อง เอ หนึ่งพันที่หลังวันนี้เราไปประตูถึงหนึ่งร้อยก่อน ไม่น่าเลย เอ หนึ่ง มันมืด ประตูไหน อ่ะ ช่างเถอะ งั้นเราอะไรนะ เราเอามาขายตรงนี้ก็แล้วกันเพื่อปลดล็อก achievement ต้นไม้ เสียดายไม่ไม่มีพิกล็อกก็ไม่ได้ไปเอหนึ่งพัน เฮ้ย มา ส่วนนี่ เฮ้ยแป๊บนึงโอเค จงเพิ่มเลือดจงเพิ่มเลือด แล้วผมก็ได้อาชีพเมนแล้วผมก็ได้เพิ่มเลือดแล้วไปหรอโอ้ติ๊กมาตรงนี้ ไม่มีอะไร มันก็จะพักสักครู่นะ ผมควรเอามาต้องเก่งมาฆ่าสีไม่ได้พูดผิด ตั้งแต่ซีผมยังไม่ลอง แต่ซีไม่มา ซีแน่เลยใช่ไหม ใช่ไหม ใครจะซี มาแกล้งงูหน่อย ซีมาดิ เมื่อกี้หน้าจอผมเสีย ขอร้องเถอะซีหน้าจออย่าเสีย เฮ้ยมัน มืดหน้าจอเสีย อันนี้ ได้แล้ว เย้ถึงแล้ว นี่ของข้าเจ้าชื่อ คืออะไรไม่ซื้อเลย แล้วถ้าผมเลื่อนลดครึ่งหนึ่งแล้วเลือดผมก็จะเติม เพราะนี่ใบไม้พลังใบไม้ จุดผมอยู่ประตูที่เจ็ดสิบเก้า จะแปดสิบ ผมจะไปประตูที่หนึ่งร้อยได้ประตูที่